ได้ใช้อาวุธมีดแทงนายกิติรัตน์จันทหงษ์และเป็นเหตุให้ได้รับเสียชีวิต แล้วก็จากการดำเนินการของท่านผู้อำนวยการไอ้ท่านผู้บังคับการตำรวจก็ได้มอบหมายท่านผู้กำกับและติดตามทุกรายละเอียดต่างๆเนี่ยในคดี ซึ่งเราได้จับกุมคนร้ายมาสองคนเนี่ยเดี๋ยวทางรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวท่านท่านผู้กำกับสภ.เมืองก็คงจะชี้แจงในรายละเอียดต่อไปครับเชิญท่านผู้กำกับครับ
ครับ ก็คดีนี้ก็ถือว่าเป็นคดีที่ กลุ่ม วัยรุ่นในพื้นที่ อำเภอเมืองยะลานะครับได้ก่อเหตุทะเลาะกันนะครับ ซึ่งในส่วนของตำรวจทหารและฝ่ายปกครองนะครับเราก็ได้พยายามที่จะป้องกันเหตุกันมาอย่างต่อเนื่อง นะครับแต่ในเมื่อวันที่หกเนี่ยนะครับ กลุ่ม กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยนะครับเข้าไป มั่วสุมกันในสวนขวัญเมืองนะครับและเกิดการไม่เข้าใจกันและเกิดการ ชกต่อยกันนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ห้ามปรามนะครับก็มีการใช้อาวุธมีด นะ แทงผู้ตายก็คือนายกิติทัศน์จันหงส์นะครับ ถึงแก่ชีวิตนะครับ หลังจากเกิดเหตุนะครับผมได้รับคำสั่งจาก พลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์นะครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลานะครับเป็นผู้บังคับบัญชานะครับก็ได้สั่งการให้สืบสวนติดตาม จับกุม กลุ่มผู้ต้องหาที่ก่อเหตุรายนี้นะครับ ผมก็ให้ชุดสืบสวนรวมทั้งทหารป้องกันปราบปรามนะครับช่วยกันระดม ติดตามจับกุม ผู้ต้องหากลุ่มนี้ให้ได้นะครับ จนกระทั่งต่อมา พลตำรวจพันตำรวจตรีธีรยุทธเพชรชิดนะครับ และชุดสืบสวนของสภ.เมืองยะลานะครับได้รับคำสั่งผู้บัญชาให้ติดตามก็สามารถ ติดตามจับกุม ผู้ต้องหารายแรกได้นะครับเมื่อวันที่เจ็ด มีนาสองมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับรายแรกที่สามารถติดตามจับกุมได้คือนายซัมลีเจเตะนะครับผู้ต้องหาที่นั่งนี่ครับ อายุยี่สิบหกปีนะครับอยู่บ้านเลขที่สิบหก หมู่สองตำบลท่าสาบอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับได้พร้อมกับอาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุที่ใช้แทงผู้ตายจนถึงแก่ความตายนะครับ ซึ่งจากการซักถามสอบสวนแล้วเนี่ยก็ให้การว่าได้ใช้อาวุธมีดแทงผู้ตายจริงนะครับ ต่อมาเราก็ได้สอบสวนพยานและขยายผลนะครับ ก็สามารถติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาได้อีกหนึ่งรายคือนายมูหาหมัด อาฟิตตอปอนะครับอายุยี่สิบสองปีนะครับ อยู่บ้านที่เจ็ดสิบสองทับสองหมู่แปดตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองยะลานะครับ ได้จับกุมได้เมื่อเมื่อเมื่อวานครับทั้งสอง คนนี้นะครับก็ได้แจ้ง ข้อหานะครับหรือฐานความผิดที่ที่กระทำความผิดกฎหมายคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับซึ่งเป็น ฐานฆ่าผู้อื่นนะครับ ก็ ถ้าผู้สื่อข่าวจะ ซักถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรยินดีครับครับ
เอออยากทราบว่าผู้ก่อเหตุมีจำนวนเท่านี้หรือว่ายังมีที่ตามจับกลุ่มอีกไหมฮะ
บางส่วนที่แบ่งหน้าที่กันทำหรือ ที่จับได้คือตัวการครับตัวการตัวการฆ่าผู้อื่นเลยนะครับในส่วน คนอื่นที่หลบหนีจะมีส่วนแค่ไหนในระหว่างติดตามจับกุมครับเพราะว่าเราต้องแยกแยะอยู่ว่ารายไหนสำคัญรายไหนไม่สำคัญครับ นะครับบางบางรายก็ไม่มีเจตนาที่จะ จะฆ่าเพียงแต่อยู่ด้วยอะไรแล้วเนี่ยเราก็ต้องแยกแยะต้องสอบสวนพยานหลักฐานให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งพนักงานสอบสวนวันนี้ซึ่งมานั่งอยู่แล้วครับคือพี่ฉลองพันเอกฉลองกับพันเอกปริวัตินะครับจะได้ทำการ สอบสวนรายละเอียดให้ชัดเจนครับต่อไปครับ
สองคนนี้เคยมีคดีมาก่อนป่ะ
ไม่มีครับสองคน
ผมได้ซักถามเมื่อสักครู่เนี่ยผู้ต้องหาคือนาย มูฮัมหมัดฮาฟิดเนี่ยเคยต้องคดียาเสพติดมาก่อนครับ ครับ ส่วนอีกคนหนึ่ง นายซัมรีพี่หลองสักพักแล้วมีประวัติไหมครับ
ยังอยู่ในระหว่างตรวจสอบท่าน
อยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของวัยรุ่นนะฮะทะเลาะกันนะครับ เรื่องของวัยรุ่นไม่ไม่ใช่เรื่องอื่น